เอา ทำไมต้องจอดล่ะพี่น้อง เห็นคนอยู่แวบๆครับผม ต้องจอดกระทันหันเลยนะ ไปเดี๋ยวไปดูหน่อยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ โอ้ โห ร็อกกี้อินดี้โอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยู่กับทีมงานโท1ครับพี่น้องงานนี้ ร็อกกี้เสียตินครับผม คันนี้ว่าจะขายนะ ไม่ใช่ว่าจะหรอกคันนี้ขายครับผม <laughs> เพราะว่าจานโอจับคันไหนได้ขายคันนั้นแน่นอนครับ เดี๋ยวไปชมหน่อย จอยอแจ๋วครับผม อยู่ๆต้องจอดนะ ทำไมถึงจอดเนาะวันนี้ มาแทนที่ม้าขาวครับคันนี้ <laughs> เหรอ รุ่นเดียวกับม้าขาวเลยนี่ ใช่ไหมพี่น้อง โอ้ ป้ายยังอยู่เลยนี่ ชนเจริญดัม2551 Made in Thailand เย้ อ่านอังกฤษออกด้วย <laughs> ไม่ธรรมดานะ อ่านอังกฤษออกด้วยครับ อ๋อคันนี้ไม่มีไม้บอก เขาไม่ได้รองไม้ด้วยเนาะ อันนี้อะไรนี่ขาตั้งดำบ่ใช่ไหม ขายัน สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นหน่อยนะ ทำไมต้องจอดเนี่ย สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้จานโอ หายหน้าหายตาเลยครับ ได้กี่พันไร่เนี่ย
โอ้ได้ไม่เยอะหรอก
อีไม่เยอะหรอก
ผมมันนาโดดเด้เกี่ยว
ทำไมอ่ะทำไมว่านาโดด
ย้ายบ่อย
อ๋อเกี่ยวโดดวะ
นาโดด
<laughs>
เดี๋ยวเกี่ยวแล้วโดด
โอ้โห เกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวดีไหม
เกี่ยวดีอยู่
บอก
เต็มลูกหู
ยังไงอ่ะ มันโอ้โห
ลูกหูปุงปังโปงปังไปหมดเลย
แล้วมันรถมันกระโดดดีนักอะ นาข้าวโพดข้าวโพดอะ
ไหน
รถมันไม่กระโดดอะไม่กระโดดอะ
มันอยู่ ถ้าดินเปียกๆหน่อยปีนี้มันเปียกน้อยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าดินแข็งดินทราย
อ๋อ เรียบร้อย
เดี๋ยวยาก
<laughs> เขาจอดทำไมนี่รถไปโคไปขุดนั่นวะ
ทำแบบให้เขา
อ๋อ ไปขุดแบบอยู่โน่นครับ
ไปเก็บตอ ยูคาได้
อ๋อ ทอทงฮานามิสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
หายหน้าหายหน้า
สบายดีไหม
หายหน้าหายตาไปนานเลยเนาะ
เนี่ย <laughs> เอ๊หายหน้าไปไหน
ไอเทมโกเอส 9000มันเป็นของคนอะไรไอโครงการ
เกษตร โครงการโอ้จมทุกวันอ่ะ
แรงไหม
<laughs> มันยัง
คนขับใหม่บ่
มัน คนขับใหม่ครับ แต่ว่า control มันเร็ว
เบาพวกนี้จับไม่ได้หรอก
มันเบาอ่ะ
ไวทนไว ขึ้นคณาพวกนี้พวกเกษมต้องเร่งคันเร่ง
ครับ
เร่งให้เบาเลยเวลาขึ้นคณาน่ะเพราะว่าถ้าเราขึ้นแรงอ่ะตะแกรงโยกมันหัก
ต้องเนาะ ต้องเบาคันเร่งเนาะ ครับ โอ้โห
ต้องเบาเครื่องและก็สับตู้เลย
เห็น
พอกัน
เห็นในเห็น
ตะแกรงอ่ะ
เห็นคนขั
เกษตรจะเป็นแบบนี้แหละ
บรถอูอ่ะเขาไปลองขึ้นดูอ่ะคันใหม่ของเกษตรอ่ะไอเอสเซส3000เนาะ คนขับรถอูอ่ะขับอย่างชำนาญอ่ะไปขึ้นไปไม่เป็นเลยเพราะว่ามันเร็วมากเลย ขับไม่ได้อ่ะ
คอนโทรลมันเร็ว เร็วจัด
โอ้
ผมไปขับมา4
เขา
ปีแล้วเกษตรขับปลดหนี้
นะ อ๋อรถนี่ แต่ไอตัวใหม่นี่มันเร็วมากเลยครับอ่ะ
มาทำแข่งกับช้างไง ช้างกับตัวแรงเลยเนี่ย
อ่ะเจ้าช้าง
ช้างแรง
แรงนะ พี่น้องเขาแล้วนะ
ช้างไอ้หนุ่ม
เอาทอทง <laughs> ไหนเท่าเกะว่าขายเท่าไหร่นะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มีคนสนใจป่ะ
ฮะ ไหนว่าใครมาดูเหรอ
มีคนมาดูยัง คันเนี้ย
โอเคเนี่ย
ไม่รู้เห็นมาดูได้นอนอยู่บ้าน
<laughs> โกเบโก้ SK 200 โอ้ ใหญ่อลังการจริงๆครับพี่น้องคันนี้ โอ้รักษารถได้ดีมากเลยนะ แม่ คนขับนี่ยอมรับฝีมือครับพี่น้องนิ่มจริงๆครับ โอ้ สามตัก ใช่ไหม สามตักเองเนี่ย <laughs> จะเต็มแล้ว อู้ สีตักแน่นบึ๊บเลยครับพี่น้อง เอาไปไหนล่ะบัดนี้ เงาแวบเลยพี่น้องคันนี้ โอ้โห เดินจ้อยไปโน่นอีกแล้ว <laughs> จานโองงเลย โอ้ จานโอเกาหัวเลยครับ เอาเปิดเตเรียกแล้ว ใช่เปล่าเลย จานโองงเลยครับ เกาหัวยิกยิกเลย กิตกี้ตราติเลย นู่น ไปถึงนู่นแล้วพี่น้อง <laughs> เราน้อยงงเลยครับ <laughs> อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บายบายครับผม สวัสดีครับ